ไปท่องเที่ยวไปทำบุญต่างจังหวัดล็อกบ้านกันดีๆมิจฉาชีพมันจะรู้ว่าคุณไม่อยู่บ้านตอนไหนแล้วมันจะฉวยโอกาสตอนนั้นนะเข้าไปงัดบ้านเอาทรัพย์สินมีค่านี่เจ้าของบ้านเขาไปงานบุญงานกฐินครับปรากฏว่าโดนไป สามสี่ หลังเต็มๆฮะ คือโดนขโมยเงินขโมยทรัพย์สินรวมๆหลายหมื่นอยู่นะ วงจรปิดจับภาพเนี่ยฮะ แต่งตัวเหมือนคนงานนะใส่รองเท้าเดินเข้ามาในบ้านของคุณอุสาวัยห้าสิบปีที่บ้านหนองโดนตำบลนาโพอำเภอกุดรังจังหวัดมหาสารคาม เดินเข้าไปในห้องนั้นห้องนี้หยิบขวดน้ำจากตู้เย็นมาดื่มก็จะเห็นว่าใจเย็นนะ แล้วเขาก็หยิบหลักฐานที่เป็นของบ้านหลังนี้นะคามืออยู่สักพักหนึ่งขึ้นไปเหยียบตรงเสื่อม้วนหนูนะตรงนั้น พยายามจะเปิดหน้าต่างแต่เปิดไม่ได้ก็เลยเปลี่ยนไปเปิดอีกบานเขาที่เปิดได้ฮะก็เลยหนีออกทางนั้นครับ
อืม
เมื่อวานนักข่าวก็เลยไปที่บ้านหลังนี้ครับเจ้าของบ้านก็พานักข่าวไปดูจุดนั้นจุดนี้ที่มันไปลื้อค้นจุดนี้ที่มันเดินมาเห็นไหมวงจรปิดจับได้ตรงนี้นะมันงัดตรงนั้นตรงนี้คุณอุตสาห์บอกว่าตอนเช้าเนี่ยออกไปไร่มันตอนเย็นกลับบ้านปรากฏว่าเห็นชั้นล่างถูกรื้อค้นเข้าของกระจัดกระจาย เลยพากันตกใจวิ่งขึ้นไปดูจนชั้นสองที่ซ่อนเงินเอาไว้ใต้ที่นอนปรากฏว่าเงินสด สี่หมื่น บาทกับทองคำหนักหนึ่งบาทหายไปเรียบร้อยน่าส่วนใหญ่เห็นไหม
ใช่
อืม
จุดที่ซ่อนอะที่ไหนบ้างในเก๊ะอย่างเงี้ย
อืม
ใต้ที่นอนอย่างเงี้ย
ใช่
ค่ะ
เนี่ย
จุดประจำใช่ไหม
จุดประจำ คือถ้าเรานึกว่าเราจะซ่อนอะไรที่ไหนยังไง
เออ
ไม่มีแค่จุดหรอกลองเปลี่ยนวิธีคิดว่าควรจะต้องเปลี่ยนที่ซ่อนแล้วล่ะ
อืม
นะพอไปเช็ควงจรปิดดูปรากฏว่าคนร้ายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าเวฟสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนตระเวนไปทั่วหมู่บ้าน นะอาศัยว่าคนที่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไปทำงานทำไร่ทำสวนไปงานบุญงานกฐินแล้วก็ไม่มีใครอยู่บ้านเขาจะสังเกตออกกับประตูหน้าต่างปิดหมดอ่ะคนไม่อยู่ละ ดูจากรูปประพันธ์สันฐานนะ
อืม
น่าจะเป็นคนละแวกไม่ใกล้ไม่ไกลนี่แหละ
อืม
นะเอาวงจรปิดไปให้ตำรวจสภ.กุดรังเรียบร้อยแล้วครับ
อืม
อืม
จุดที่อันตรายที่สุดอาจจะเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุดก็ได้เนาะ
ยังไง
ซ่อนประตูหน้าบ้านไปเลย
เออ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 
โจรต้องคิดว่ามันอยู่ในบ้านแน่ๆ
ก็นั่นน่ะสิ
เดินผ่านประตูหน้าบ้านไปเฉยเลยเออ
เออ เราก็ เราก็พยายามนึกว่าเราจะซ่อนซ่อนใต้หมอนใต้ที่นอน
อ่า
ส่วนใหญ่แบบนี้
โต๊ะ ตู้
เออ
ตู้
เสื้อผ้า
เอ
เออ
เงี้ย
เออเออใส่ไว้ในเสื้อ
อเต็มที่ก็ฝ้าเพดานเสาก็เคยเห็นมาละใช่ไหม
เออ เออ
ลองเปลี่ยนที่
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด